โอ้ตัวนี้ขนาดปลาดุกนี่ อ่ะจวด
โอ้ มันบ่ทันมาว่ะ
อ๋อ อือหือ
มันตื้นปลาดุก
แน่นอน
นี่อะไรปลาดุกปลาอยู่นะบริทาบอลเลยนี่
น้ำมันเริ่มใสแล้วซากันเลย
เออหั่นแหละมันพอดี
มันก็บุหลงหลายเดี๋ยวหลงหน่อยเดียวนึง จน
ลงคือว่าลงอยู่เหมือนธรรมดาเลยจ้าถ้าหาน้ำตื้น
อ๋อ เนาะ จนได้ฝนก็มาเสืออีก จวด
โอ้เขาไปสั่นทางนั้น
<laughs>
มันนัก นี่นักสุดๆนี่
ค่าขนาดปลาดุกตัวเหยื่อได้การเนาะ มันได้
เลี้ยงก็นี่คือการปลาดุกตาหน่อยแต่ถ้าเห็นปลาดุกกันนี่ว่า
อ๋อ ภาษามันเหยื่อ
ปลาดุกมันไม่ได้ยาก
มันละสนุกอยู่เนาะ
โตเร็วปลาดุก
แม่น
เดี๋ยวจะปลานิลมัน
แน่นอน
เออปลาดุกมันจะตื้นแล้ว วางบาดช่วงแล้วบ่อยากได้ปลาดุก
อันนี้ได้โอ้มันจะผู้ใดเจ้า
โอ้อย่างได้อยู่ครับ ได้แต่ปลาดุกเลย
ว่าแต่ผู้ใดปลาดุกเจ้า อืม สีงามขนาด
ปลาดุกสา
เนาะ อืม สีงามขนาด อีเมียแล้วก็ไป ซอย
เออคือพวกเขาเจ้าเอ็นเอ็ดบุญคือกัน
เพื่อลุงแกงฮะดิก็ลุงแกง
คนในคนละงานเลยนะ
อ๋อ
เออ
คือว่างานอันเดียวกันบ่แม่นเหรอ
เจ้าเจอ
เฮ็ดบุญ
อะไรมาบุเงินก็จะมีเอ็ดบุญอะไรแล้ว
ที่จังก็
ที่แรกคือก็จะ
อ๋อ
ทีแรกก็วันนี้ก็จะเจอ
อีเมียว่าจะไปซอยจักร้อยพันบ่ คุ้มเลยบาทเดียว
เออดิ โมมึงหันสามสิบโตบาทเดียว
อ๋อ
อันนี้มันจะตื้นละ
ที่น้ำแจ
พูดปลาตะเพียน
ว่าแต่ปลาตะเพียนมีกลางเนาะ
หมากกลางอ่อนมีอยู่หมากกลางอ่อนมันกินได้
อ๋อ
มันกินได้หมด
ว่าน่ะกลางหลายเออมันปีนมันกินแซ่บมันแต่ดอก มันคักขนาด
อาการอ่ะ
ถ้าเรามาตัดหญ้าแล้ว
โอ้โห
มันก็ปานนี้
ได้แต่ปลา ได้แต่ปลานิล <laughs> ได้แต่ปลานิลรอบนี้
ตอนนี้เรามาซื้อปลาตะเพียน
มันก็เปลี่ยนได้อยู่วะ
เป็นย้อนตะกร้าเราซื้อมา
ซื้อเหยื่อขนาดนี้ อันนี้ปลาบึกเลยนี่ ปลาบึกปลาดุก ปลานิล ปลาบึกสี่ตัว